พอรู้ว่าอะไรถูกต้องก็ ต้องยึดฝ่ายนั้นอะไรไม่ถูกต้องไม่ต้องไปยึดสิ ต้องเลิกถ้าเราไปยึดฝ่ายไม่ถูกต้องฝ่ายไม่ดีอยู่ก็ต้องเลิก มายึดฝ่ายดี แต่คำว่ายึดมั่นถือมั่นเนี่ย ผู้ที่ยังไม่เข้าใจก็ต้องยึดมั่นถือมั่นก่อน ยึดมั่นถือมั่นดีให้ได้อย่าไปจะให้ไม่ดีเนี่ยมันดึงลงไป พอได้แล้วก็ค่อยๆปล่อยค่อยๆละนายคลายเบาบางออกมา ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นจนที่สุดอย่าไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเรา เอาไปฟังซ้อนฟังซ้ำทำความเข้าใจดีๆ